สวัสดีค่ะ วันนี้วัลย์ สวนครัวจะพามาทำพริกแกงเผ็ดนะคะ เพื่อที่เราจะเก็บไว้ทำกับข้าวได้หลายๆวันนะคะ คลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มารับชมพร้อมกันค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีพริกแห้งเนี่ยค่ะ พริกแห้งเราก็จะเด็ดเป็นครึ่งนี้นะคะ แล้วก็มีกระเทียม เนี่ยค่ะ กระเทียมแล้วก็มีข่า ตะไคร้ แล้วก็มะกรูด ข่าเราก็ใช้ส่วนหนึ่ง ตะไคร้เราใช้สามต้น มะกรูดสามลูกนะคะ เนี่ยค่ะ พริกเนี่ยเราก็เอามาแช่ ทำความสะอาดก่อนนะคะ แช่ไว้สักหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็มาหั่น มะกรูดนะคะ เราจะใช้มะกรูดสามลูก ตะไคร้สามต้นนะคะ แล้วก็ใช้ ข่าให้ก็หั่นเท่ากับมะกรูดนะคะ ส่วนของข่านะคะ ตะไคร้เราจะใช้ส่วนที่เป็น ขาวๆนะคะ ส่วนเขียวๆเราจะไม่เอาค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราหั่นเสร็จแล้วเราจะมาตำกันเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะตำเยอะนะคะ เพราะว่าจะเก็บไว้ใช้หลายวันค่ะ เนี่ยค่ะ ตำกันนะคะ ตำพอหยาบๆนะคะ แล้วเราค่อยใส่พริกค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เพื่อจะเก็บไว้ ได้หลายวันนะคะ เพราะเกลือเนี่ยจะทำให้ พริกอยู่ได้หลายวันค่ะ จะไม่มีกลิ่นเปรี้ยวเหม็นนะคะ ถ้าใช้เกลือในการตำเครื่องแกงค่ะ เราก็ตำ พอหยาบๆเราก็เอาพริกลงมาใส่นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ตำไป พร้อมกันค่ะ นะคะ ก็ใส่พริกลงไปค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราตำได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาตัก เก็บไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะตำอีกครกหนึ่งนะคะ ตักพักไว้ก่อนนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะนำ ที่เหลือมาตำอีกครกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ตำอีกครกหนึ่งนะคะ ตำให้ ถ้าเพื่อนท่านไหน ชอบละเอียดมากๆพอตำได้เหมือนครกแรกเราก็เอามารวมกันนะคะแล้วเราก็เอาไปใส่เครื่องปั่นก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ละเอียดมากนะคะ นะคะตำครกที่สองนะคะ ก็จะตำ ให้เหมือนครกแรกแล้วเราก็จะเอามารวมกันค่ะ เนี่ยค่ะเราก็ได้ มารวมกันแล้วนะคะเราก็จะมาตำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะถ้าเพื่อนท่านไหนจะเอาไปใส่เครื่องปั่นได้เลยนะคะตอนนี้ เนี่ยค่ะ สูตรนี้ไม่ห่วงนะคะเพื่อนๆท่านไหน อยากจะตำพริกแกงไว้ ใช้เองก็ตำได้เลยนะคะสูตรนี้ไม่เผ็ดมากค่ะแต่ถ้าท่านไหนชอบเผ็ดมากก็เพิ่มพริกได้อีกนะคะ แต่ว่าส่วนผสมของวัตถุดิบไม่ต้องเพิ่มนะคะ มะกรูดหนึ่งผลตะไคร้หนึ่งต้น กระเทียมหนึ่งหัวค่ะสูตรนี้แล้วก็พริกสิบเม็ดนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ